สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ที่ปลูกมันเทศทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นะครับขณะนี้เวลา 5 โมงกับอีก 20 นาที ตอนที่กำลังถ่ายทำวิดีโออยู่ในช่วงขณะนี้ วันนี้ท่านก็จะได้ชม มันเทศ อันนี้เป็นพันธุ์ของโอกินาวาครับ ปลูกได้ประมาณ 25 วัน ก็เริ่มแตกยอด เริ่ม ถอดใบถอดยอดนะ พันธุ์ นี้ก็สวย เป็นพันธุ์ที่สวยมากที่กำลังแล้วก็ปลูกง่าย ไม่ได้ใช้น้ำเยอะอะไร จนเกินไปนะ ในช่วงประมาณ 7-8 ร่อง ก็จะเป็นพันธุ์ของ เบนิฮารุกะ นี่ก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับ เป็นพันธุ์เบนิฮารุกะก็เป็นพันธุ์มันเทศที่ปลูกง่ายรสชาติอร่อย หอมหวานนะ เป็น เนื้อสีเหลืองนะเบนิฮารุกะตัวนี้ครับเนื้อสีเหลือง อร่อยมากนะ รับประทานก็อร่อยมากเนื้อละเอียด มีรสชาติหวานนะ หวานหอม ก็เป็นพันธุ์เบนิฮารุกะครับปลูกพร้อมๆกันครับได้ประมาณ20วันหรือ20กว่าวันนี่แหละครับ ช่วงนี้ครับเป็นพันธุ์มันเทศญี่ปุ่นนะครับเป็น มัน พันธุ์ Purple Sweet Purple Sweet ปลูกง่าย โตไว ก็มีสิ่งเดียวที่เราต้องระวังก็คือ พวกแมลงที่ ลงไปเจาะ หัวมันที่กำลัง เจริญเติบโตครับอันตรายมากอันนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามัน Purple Sweet นี้เป็น มันที่ทำให้ แมลงต่างๆชอบมากนะ ชอบมากเลยไม่เหมือนกับพันธุ์อื่นพันธุ์พวก โอกินาวา เบนิฮารุกะอย่างนี้ ไม่เท่าไหร่นะพวกแมลงวันต่างๆ Purple Sweet นะครับก็ได้ประมาณ20กว่าวันก็เท่ากันครับแต่ว่าตัวนี้ปลูกง่ายเพราะว่า ยอดนี่เราไม่ได้หามาจากที่อื่นยอดมาจากไร่ของเราเองนะครับ มาจากพื้นที่ที่เราปลูกอยู่แล้ว ก็ มาเสียบเลยเสียบง่ายในช่วงหน้าฝนปลูกมันก็ไม่ได้ค่อยได้ฝนเท่าไหร่ครับเพราะว่าถ้าฝน ลงบ่อยๆก็จะทำให้ พื้นที่ชุ่มน้ำการเจริญเติบโตของหัวมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ทางไร่ผู้ใหญ่เขียวก็ ให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน ได้ดูได้ชมนะครับเพราะว่า ปลูกในแปลงนี้ก็เป็นครั้งที่ สองครั้งที่3ครับที่ปลูกในแปลงนี้ ฉะนั้นก็รอดูต่อไปนะครับในครั้งต่อไปหรือพี่น้องต้องการอยากจะได้ ยอดมันเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ Purple Sweet พันธุ์ โอกินาวาเบนิฮารุกะครับเรามีจำหน่ายให้ท่านในราคาเป็นกันเองก็ติดต่อทักมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 094 529 0169 094 529 0169 ครับที่ไร่ผู้ใหญ่เขียวอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ